สวัสดีค่ะเพื่อนๆท่านผู้ชม กินไปเที่ยวไปกับมดแดงนะคะ คลิปนี้นะคะ พวกเราจะมาแนะนำที่พักโรงแรมนะคะ รีสอร์ทนะคะ ที่ตั้งอยู่ที่ถนนเชียงใหม่ฝาง ตำบลบ้านเป้า อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เผื่อเพื่อนๆมาเที่ยวแล้วก็แวะมาพักเป็น main idea ให้เพื่อนๆได้เลือกนะคะ โรงแรมที่นี่เราภูมิใจแนะนำเสนอเลยค่ะ เพราะว่าเป็นโรงแรมที่แวดล้อมไปด้วยต้นไม้ รุกขชาตินานาพันธุ์ แล้วก็เหมาะสำหรับการพักผ่อนที่ดีมากๆค่ะ มากกว่าที่ตาเห็นเลยนะคะเพื่อนๆ ไปชมกันเลยค่ะ เผื่อเป็น main idea ให้เพื่อนๆท่านผู้ชมมาพักนะคะ ตรงนี้ก็เป็นเคาน์เตอร์เช็คอินนะคะ ของ Royal Ping Garden and Resort ค่ะ ค่ะ ดูดีมากเลย นะ ช่วยมาพักกันหน่อยนะคะ ราคาคืนละ หนึ่งพัน บาท ช่วงที่เรามาพักค่ะ เยี่ยมไหมน้องหอยเยี่ยมไหมลูก เยี่ยมเห็นไหมน้องหอยบอกเยี่ยมเลย เดี๋ยวจะให้ดูวิวที่ระเบียงข้างนอกนะคะ ระเบียงเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นลักษณะอย่างนี้เลย คลาสสิกดูดีมากๆค่ะ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดเข้ามาชมคลิปนี้ มาเที่ยวเชียงใหม่ก็มาพักได้เลยนะคะ ติดกับแม่น้ำด้วยค่ะเปลี่ยนชุดใหม่แล้วพานี่พาเพื่อนๆมาดูดอกต้นไม้ดอกไม้บริเวณรีสอร์ทอ่ะ มาดูหน่อยเนี่ยมีความหอมมากเป็นไม้โบราณอ่ะ แต่เราก็ไม่ทราบว่าชื่ออะไร
พุดซ้อนเหรอ
ใช่อ่ะ
ก็เขาชื่อพุดซ้อนนะบ้าน
ไม่ใช่ไม่ใช่บ้านชื่อ
เนี่ยค่ะ มีมีมีเมล็ดด้วยนะ มีเม็ดด้วย แต่นี่ดอกของเขา มีความหอมมากเลยเนี่ย ขออนุญาตนะเจ้าค่ะ สาธุ สาธุเจ้าค่ะ เนี่ยค่ะ ขอขอจับนะเจ้าค่ะ ดู มีมีแมลงด้วย มีแมลงด้วย เนี่ยหอมมาก ภายในบริเวณรีสอร์ทนะคะ มดก็ประทับใจมากๆค่ะ ก็คือมีต้นไม้ ต้นไม้ที่แบบว่าอายุ อายุนานๆอนุรักษ์ไว้นะคะ สวยค่ะ สวยงาม Royal Ping Garden and Resort นะคะ ก็ตั้งอยู่ ท่ามกลาง ป่าไม้หุบเขาของอำเภอแม่แตงค่ะเพื่อนๆ บรรยากาศดีเชียวค่ะ แล้วก็ประกอบไปด้วยนะคะ เดินมาค่ะ เดินผ่านมาก็จะเห็น สระว่ายน้ำเนาะ สระว่ายน้ำ แต่ก็ไม่เห็นมีคนมาว่ายเลยค่ะ เพราะว่าที่นี่นะคะ อากาศเย็นสบายค่ะ ที่เชียงใหม่ที่ โรงแรม Royal Ping เนี่ยค่ะ แบบเย็นสดชื่นมากเลยค่ะ ไม่มีใครกล้าลงไปเล่นน้ำเลยค่ะ มันหนาวมาก มดก็อยากจะว่ายน้ำโชว์เหมือนกันนะคะ แต่เกรงใจค่ะ <laughs> เกรงใจบรรยากาศ นี่เป็นล็อบบี้นะคะ ล็อบบี้ตกแต่งไว้สวยน่ารักเชียวค่ะ ทางเหนือนะเจ้าเนาะ คนผู้คนทางเหนือก็น่ารัก ที่โรงแรมรีสอร์ทนะคะ ก็จะมีจักรยานให้ผู้ที่เข้ามาพักได้ปั่นได้ถีบออกกำลังกายกันค่ะ ได้ชมบริเวณที่พักเนี่ยค่ะ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าให้ถ้าถ้าถีบออกไปข้างนอกได้หรือเปล่านะคะ ต้องต้องคุยดูค่ะ
บรรยากาศรอบๆโรงแรมก็บรรยากาศดีครับ มีจักรยานให้ปั่นนะครับ มีจักรยานให้ปั่นเล่นสบายๆ อากาศยามเย็นนะครับ อากาศดีครับ อ่าสถานที่ โรงแรมติดกับแม่น้ำปิงเลยครับ บรรยากาศดีสวยงามมากครับ แนะนำเลยนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ราคาประหยัด นะฮะ เช้าเช้าเย็นเย็นๆบรรยากาศดีครับ นี่ฮะ คุณมดแดงก็ปั่นจักรยานเล่น
กินข้าวมาเพิ่งไปกินข้าวมาไง
อ่า กินข้าวมาก็ออกกำลังกำลังกายนิดนึง ต้นไม้ใหญ่ๆก็เยอะครับ ตรงนี้ ต้นไม้โบราณนะครับ ต้นไม้เก่าแก่ โรงแรมนานนะครับ ตรงนี้ โรงแรมที่นี่นานแล้วครับ
หลายปีแล้ว
โบราณโบราณ
ค่ะ ถ้าเพื่อนๆมาก็อย่าลืมแวะมา รับรองเอ่อ เอ่อฝ่ายต้อนรับที่นี่ใจดีมากๆเลยค่ะ นะคะ
โอเคครับ อำเภอแม่แตงนะครับ โรงแรม ตั้งอยู่ในเขตอำเภอแม่แตงนะครับ จักรยานก็ดีมีให้ปั่น
อยู่ใกล้ๆสถานที่ท่องเที่ยวหลายอย่างค่ะ อยู่ใกล้ๆปางช้าง อยู่ เอ่อ ใกล้ๆเชียงดาว
เชียงใหม่ก็ไม่ไกล
อืม เพื่อนๆอย่าลืมแวะมาเที่ยวนะคะ มดขอแนะนำเลยค่ะ ราคาไม่แพงเลย โรงแรมหรูหรามาก สมัยก่อนที่นี่จะราคาสูงมาก ตอนนี้ราคาจับต้องได้แล้ว รีบมาพักเลยนะคะ เข้ามาตรงนี้เลยนะคะ จอดจอดรถด้านนี้ค่ะ จอดรถกว้างขวางมาก จอดรถตรงนี้นะคะ จอดเสร็จแล้วเราก็เข้ามาตรงนี้เลย ปั่นจักรยานกันเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็เอาจักรยานกันมาเก็บนะคะ แล้วก็เข้าห้องพักพักผ่อนนอนหลับกัน เดี๋ยวเรามาพบกันตอนเช้านะคะ
เนี่ยแฟน
ตกลงว่าชื่อดอกอะไรคะคุณพี่คะ
ดอกดอกเข็มญี่ปุ่น
เข็มญี่ปุ่นค่ะ
อู้สวยเนาะ
ค่ะ
กาฝากเป็นกาฝาก
หอมมากเลยค่ะ
อืมหอมมากเนาะ
อ่ะ
นอนหลับสบายเลย
หลับสบายไหมคะ
หลับสบาย โอ้โห
ค่ะ โอ้เย็นมันเย็นสบายค่ะค่ะ
ค่ะดีใจที่ได้มาพักที่นี่
กำลังดี
โอ้มาอีกนะคะ
ค่ะ หนูจะมาอีกนะคะจำจำนะคะจำนะคะดู
มาอีก ค่ะเออค่ะสวยมากเลยค่ะ
นะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
พี่น่ารักมาก เมื่อวานนี้ก็ไปทานข้าวตรง
ตรงหัวมุมตรงนั้น
เออ เลยไปหน่อยก็มีเยอะแยะเนาะ
มีเยอะแยะค่ะ
น่ารักทุกคนเลย
ค่ะ
อู้คำเมืองม่วนม่วน
โอ้กำเมืองกำม่วน
ค่ะ
ทานกาแฟขนมปังก่อนนะคะ
จ้าขอบคุณค่ะ
มีน้ำส้มเลยค่ะ
จ้า ส่วนห้องอาหารก็มองเห็นสระน้ำอยู่ใกล้ๆเพราะอยู่ติดกันค่ะ ท่านผู้ชมเพื่อนๆมดก็เหล่มองเหล่มองค่ะ อยากจะกระโดดอาบน้ำเหมือนกันแต่มันก็หนาวเนาะ
สระน้ำที่นี่สะอาดมากครับ น่ากระโดดเล่นมากเลยครับ เพราะว่าไม่มีใครลงเล่นเลย
ก็อยากให้พ่อใหญ่ไพกระโดดค่ะ แต่พ่อใหญ่ไพก็ห่วงกินนะคะ
ฮะต้องกินก่อนครับตอนเช้ากองทัพต้องเดินด้วยท้องครับ เดี๋ยวผมก็ขออนุญาตทานก่อนนะครับ ขนมปังกาแฟ ก็ เดี๋ยวให้คุณมดเขานำไปชมห้องสัมมนาของโรงแรมนะครับ
เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูห้องประชุมนะคะ ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ จุลูกค้าได้ประมาณเท่าไหร่คะ
จุลูกค้าได้ประมาณสองร้อยคนค่ะ
โอ้ใหญ่มากเลย ค่ะ ว้าว ห้องประชุมใหญ่มากเลย สาธุเจ้าค่ะ สาธุ พ่อหลวงด้วย มีลูกพ่อหลวง สามารถจัดสัมมนานะคะ จัดงานแต่งงานหรือว่า มีปาร์ตี้ มาจองได้เลยนะคะ
ข้างนอกนี่จะเป็น
รอยัลปิงค่ะ
ค่ะ
โอ้ย สวย บรรยากาศดี
อยู่ข้างบนนี่จะเห็นชัดเลยค่ะ
ค่ะ ราคาหลักพัน แต่ว่า location หลักล้านเลยค่ะเพื่อนๆ คุณพี่ขา เดี๋ยวแนะนำเส้นทางหน่อยนะคะ เส้นทางที่นี่คือถนนอะไรคะ
ถนนเชียงใหม่ฝางค่ะ ถ้าว่างก็แวะมาเลยนะคะ ที่ถนนเชียงใหม่ฝางรีสอร์ทรอยัลปิงค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆคนนะคะ
ค่ะ เพื่อนๆมาเที่ยวเลยนะคะ ที่นี่ไม่ผิดหวัง ค่ะ ว้าว สวยงามทุกอย่างเลยค่ะ บรรยากาศสุดยอดมากเลยค่ะ อืมโอ้
มีสระว่ายน้ำมีสนามมีแคมป์ไฟค่ะ
ค่ะนี่คือสระว่ายน้ำของ Royal Ping นะคะ โอ้ น่ารักมาก ก็มีดอกไม้สวยงามอยู่บนหลังคาด้วยนะเนี่ยอ๋อ อืมเรามองมาจากห้องประชุมข้างบนนะคะ เนี่ยนะคะเพื่อนๆทุกท่านนะคะสนใจมาเลยค่ะรับรองว่า ท่านจะไม่ผิดหวังแน่นอนถ้ามาพักที่นี่นะคะก่อนจะขึ้นไปดอยอ่าดอยเชียงดาวเนาะขึ้นไป
ดอยอ่างขางค่ะ
ดอยอ่างขางเชียงดาว
ค่ะ ค่ะแล้วก็
ค่ะ
อะไรที่ญี่ปุ่นนะคะ อืม
หลายอย่างเนาะที่เนี่ย
ค่ะ
แล้วเพื่อนๆก็ แวะมาได้นะคะแวะพักที่นี่ได้ก่อนขึ้นจะไปเที่ยวบนดอยนะคะ โอ้มดชอบมากๆเลยปักหมุดเลยค่ะกินไปเที่ยวไปกับมดแดงขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ป้าดายินดีต้อนรับอยู่นะคะเพื่อนๆท่านผู้ชม
มาเลยค่ะป้าดายินดีต้อนรับทุกๆคนนะคะ
ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า
จ้า
ค่ะกินไปเที่ยวไปกับมดแดงแนะนำเลยค่ะปักหมุดที่นี่ได้เลยรอยัลปิงรีสอร์ท